สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมีของเล่นใหม่มาแกะกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ May มีงาน Artist Masterpiece นะคะ เป็นน้องมิกุเหมือนเดิมนะคะ Hatsune Miku นะคะ เป็นงาน AMP ค่ะ ตัวนี้ก็ เวอร์ชันนี้นะคะ May ยังไม่ได้เคยมีมาก่อนเลยนะคะภาพรวมตรงนี้กล่องค่อนข้างใหญ่นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เป็นงานของไตโตะนะคะ ซึ่งค่อนข้างมั่นใจว่าข้างในน่าจะสวยถูกใจทุกๆคนแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันค่ะ ดูด้านหน้ากันก่อน นี่กล่องเขาจะเป็นแบบนี้ ไซส์ใหญ่ๆเลย กล่องแบบนี้นะคะ นี่ ด้านหนึ่งนะคะ กล่องสวยมากเลย นี่นะคะ ก็จะเขียนว่า Hatsune Miku Princess Mermaid นะคะ นี่ด้านข้างนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นด้านบนบอกว่าเป็นงานคีบค่ายไตโตะนะคะ แล้วก็รายละเอียดตามที่ May พูดไปนะคะ อันนี้ก็ www.taito.co.th นะคะ แล้วก็อื่นๆก็ทั่วๆไปละ อันนี้ May ก็คีบมาเองจากแอปคีบนะคะ ส่งตรงมาจากญี่ปุ่นค่ะ เดี๋ยวเราไปแกะพร้อมกันเลยนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราแกะน้องออกมานะคะ ก็จะเจอ นี่เป็นตัวของน้องนะคะ แล้วก็ผมทั้งสองข้างค่ะ แล้วก็จะมีเบสที่เป็นเปลือกหอยนะคะ สีมุกๆแบบนี้ แล้วก็มีตัวค้ำนะคะ มาดูด้านหน้าน้องกันค่ะ วัสดุตรงนี้ก็จะเป็นการพ่นสีเป็นสีฟ้า แล้วก็ไล่มาเป็นเฉดสีขาวแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นสร้อยเอวสีทองนะคะ แล้วก็เนี่ยเขาจะเป็น mermaid อยู่ข้างในนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นใสนะคะ เป็น part ใสอันนี้ นี่ค่ะ ใสๆแบบนี้เลย สวยจังเลยค่ะ นี่ โอเค เดี๋ยวมาต่อกับผมกัน ตัวค้ำนะคะก็จะเนี่ยค้ำไว้กับตรงช่วงกระโปรงของน้องพอดี ซึ่งดีมากๆเลยที่ ถ้าเกิดไม่มีนี่ตั้งไว้นานๆนี่มีเอ็นแน่นอนเลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ประกอบออกมา โอ้ ทำออกมาค่อนข้างสวยนะคะ ไม่ผิดหวังเลยกับงานของไตโตะนะคะ เพราะว่าส่วนตัวของเมย์ชอบเก็บงานไตโตะอยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวเมย์วัดส่วนสูงให้ดูนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนสูงกันดีกว่านะคะ น้องฮัตสึเนะมิกุตัวนี้นะคะ สเกลค่อนข้าง สูงกว่าเพื่อนๆไตโตะทั่วๆไปนะคะ เดี๋ยวเมย์วัดให้ดูนะคะ นี่ความสูงของน้องนะคะอยู่ประมาณ 23.5 ถึง 24 เซนนะคะ เกือบ 24 เซนนะ แล้วก็กว้างเนี่ย ประมาณ 16-17 ประมาณ 16-17 เลย ด้านลึกก็ประมาณ 12-13 เซนค่ะ ประมาณนี้โดยประมาณนะคะ ก็เดี๋ยวเมย์ถ่ายให้ดูใกล้ๆดีกว่า คือน้องทำออกมาค่อนข้างสวยนี่